สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ มื้อนี้มาอยู่สวนดอกไม้ของยายแก้วเนาะนะครับ ดอกไม้เพิ่นกำลังงามเลย กำลังงามเลยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาเพาะขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ พี่น้อง เพื่อเอาไว้ใส่ในสวนนะครับ ไว้ใส่ในฮั้วในสวนเพิ่นนะครับ เนื่องจากว่ามีการปลูกพริกในกระสอบนะครับ พี่น้อง ปลูกพริกปลูกผักต่างๆในกระสอบนะครับ โอกาสที่ดินจะแน่นก็เป็นไปได้สูง เนื่องจากว่ามันจำกัด และการขุดการพรวนก็เป็นไปได้ยากนะครับ โอกาสที่ดินจะแน่นจะทึบก็มีหลายนะครับ ฉะนั้นจุลินทรีย์ที่จะช่วยให้ดินในกระสอบร่วนซุย โดยบ่ค่อยพรวน นั่นก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เป็นหยังจังเน้นมาที่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็เนื่องจากว่าในกระสอบนะครับ ที่เฮาได้ปลูกผักขึ้นมานี่ ส่วนใหญ่แล้วเฮาจะใส่ปุ๋ยหมักมูลสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ ปุ๋ยหมักมูลสัตว์ แล้วก็บังเอิญว่าปุ๋ยหมักมูลสัตว์นี่ เมื่อมีการย่อยสลาย มีการหยังเกิดขึ้น จะเกิดแก๊สนะครับ เกิดแก๊ส โดยเฉพาะก๊าซเหม็น หรือก๊าซไข่เน่า หรือก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ ถ้าไปใส่จุลินทรีย์ตัวอื่น ซึ่งมีคุณสมบัติบ่ถืกกับก๊าซตัวนี้นะครับ ก็จะบ่ได้ผล อย่างเช่น พี่น้องอาจจะไปใส่จุลินทรีย์หน่อกล้วย หรือจุลินทรีย์ที่กินน้ำตาลเป็นอาหารเนี่ยนะครับ อาจจะบ่ทนทานกับก๊าซเหล่านี้นะครับ ฉะนั้นจุลินทรีย์ที่เหมาะต่อการย่อยสลายมูลสัตว์ที่ดีที่สุดจากการทดลองใช้มาก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฉะนั้นนะครับ จึงเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาผสมน้ำลดลงไปในดินในกระสอบนี่ เพื่อบ่ให้ดินแน่นทึบเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ยายแก้วเอามาใส่เป็นประจำ เนื่องจากว่าปลูกผักในกระสอบนะครับ หดน้ำหดหยังดูๆ นี่กระสอบมันโอกาสที่มันจะแน่นจะทึบนี่สูงนะครับ บัดนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของยายแก้วเบิดนะครับ เบิดก็เลยจะทำการเพาะ หรือเพิ่นทำการเพาะเองแล้วมันบ่ขึ้นพี่น้อง <laughs> มันบ่แดง เนี่ยๆ คือจังซี่นะครับ เนื่องจากว่านะครับ แดงอยู่แต่แดงบ่คักนะครับ ยายแก้วว่าอยากได้แดงคักๆ เฮ็ดให้แหน่ ผู้มีฝีมือว่าซั่น ก็เลยจะพาพี่พาน้องมาเพาะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อมาไว้ใช้กับหมากพริกกระสอบ ซึ่งยายแก้วปลูกอยู่นี่ เดี๋ยวเฮาจั่งไปเบิ่งไอ้วิธีการเพาะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบบ่มีหัวเชื้อเฮ็ดจั่งใด เป็นการทบทวนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นการทบทวนความรู้จักหน่อย บางท่านก็เข้ามาเบิ่งใหม่ บางท่านก็เพิ่งจะเริ่มใหม่ ยังบ่ทันเป็นหัวเชื้อก็บ่มี มีวิธีเฮ็ดจั่งใดว่าซั่น เดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะพาไปเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลย เอาครับพี่น้อง บัดนี้สิมาขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ บ่แม่นขยายครับพี่น้อง เพาะเชื้อ ถ้าขยายเฮาต้องมีหัวเชื้อ แต่ว่าตัวนี้หัวเชื้อบ่มี เนื่องจากเบิดแอดแลดแล้ว ก็เลยสิมาเพาะขึ้นใหม่นะครับพี่น้อง ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่พี่น้องจะเตรียมก็คือน้ำนะครับ เตรียมน้ำไว้ ขวัญใจชาวทุ่งได้เตรียมน้ำไว้ 9 ขวดเนาะพี่น้องเนาะ ขวดละ 2 ลิตร 2 ลิตร 2 ลิตรนะครับ ต่อมาที่พี่น้องสิเตรียมล่วงหน้าก็คือ ไข่เน่านะครับพี่น้อง ขั้นตอนการเฮ็ดไข่เน่าก็บ่ยากนะครับพี่น้อง ไข่ไก่หนึ่งฟอง ชูรสหนึ่งช้อน น้ำปลาหนึ่งช้อน ตีใส่กันดีๆ แล้วก็ตากแดดไว้ อาจจะเตรียมไว้จักอาทิตย์หนึ่งหรือ 2 อาทิตย์ หรือจนกว่าพี่น้องจะเห็นว่ามันเน่า เน่าเท่าใดยิ่งดีนะครับพี่น้อง นะครับ ไข่เน่านะครับพี่น้อง สำหรับน้ำนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งเปิดเอาน้ำบาดาลนะครับพี่น้อง บางท่านอาจจะไปเอาน้ำตามแหล่งน้ำธรรมชาติ น้ำสา น้ำห้วยนะครับ ตัวนั้นเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นสีเขียวเนี่ยสูงนะครับ ซึ่งจะเขียวด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือจะเขียวด้วยขี้ไคลน้ำนะครับ ซึ่งยาก <laughs> ที่พี่น้องเขาสิแยกออกเนาะ ฉะนั้นเตรียมน้ำบาดาลหรือน้ำฝนนะ ที่อยู่ในโอ่งในหยังเฮานี่แหละนะครับพี่น้อง เพื่อบ่ให้มันเขียว หรือมันอาจจะเขียวอยู่ก็บอกบ่ถืกนะครับ แต่ให้เตรียมน้ำบาดาลไว้ เพื่อพี่น้องมั่นใจว่าสิบ่แม่นเขียวขี้ไคลน้ำนะครับ นี่ขวัญใจชาวทุ่งได้ใส่น้ำไว้ 2 ขวดนะครับ ประมาณ 2 ลิตรเนาะ ใส่น้ำในขวดประมาณ 2 ลิตรนะครับ แต่เก่าปกติตามสูตรมันบอกว่าน้ำ 1 ลิตร ไข่เน่า 1 ช้อนนะครับพี่น้อง แต่นี่ 2 ลิตรก็สิใส่ประมาณจักช้อนครึ่งนะครับ 1 ช้อนครึ่ง อ่ะ เปิดน้ำมาเลยพี่น้องนะครับ เป็นการเพาะเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อเอาไว้ใส่ในฮั้วในสวนเฮานะครับ ซึ่งคุณประโยชน์ต่างๆ ก็ดังที่พี่น้องทราบต้นคลิปแล้วเนาะ ว่ามันมีประโยชน์จั่งใดแน่นะครับพี่น้องนะครับ บัดเฮาก็สิมาทำพิธีเพาะขยายเชื้อเนาะพี่น้องเนาะ เพาะเชื้อขึ้นมาใหม่โดยบ่มีหัวเชื้อ เนื่องจากว่าหัวเชื้อเบิดแอดแลดแล้ว คันสิไปขอสวนใกล้ๆ ว่าคือจั่งใดจั่งใดอยู่ เจ้าของก็คือเคยเฮ็ดอยู่นะ เพราะว่ามาของ่ายขอดายเท่านั้น อ่ะ ก็เลยสิมาเพาะขึ้นมาซื่อๆ เนี่ย เพาะแบบจับเสือมือเปล่าพี่น้องนะ มาเปิดขวดไว้ก่อนนะ อ่ะ เราจะเติมไข่เน่าลงไป ขวดละช้อนครึ่ง ช้อนครึ่งนะครับ โอ้โถ <laughs> ปานหมาตาย <laughs> อ่ะ ใส่เลย มือใดละถนัด มือนี่เนาะ 1 ช้อนมีอยู่ 10 ซีซีพี่น้องนะครับ ฉะนั้นเราจะเติมลงไปประมาณ 15 ซีซี หรือช้อนครึ่งนะครับ ไข่เน่าอันนี้ขวัญใจชาวทุ่งเฮ็ดมาไว้ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ โอ้โถโถ โอ้ ซับเกือบ 2 ช้อนมัน อ่ะ สองกับสองนะครับพี่น้อง หลังจากเติมไข่เน่าลงไปแล้วนะครับ เราก็จะทำการปิดฝาให้สนิทเลยนะพี่น้องเด้อ นะครับ ปิดให้สนิทเลยนะครับพี่น้อง แล้วก็เขย่า เขย่าให้ไข่เน่ากระจายทั่วขวด แล้วก็ตั้งตากแดดไว้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ บ่ต้องย้านมันตายนะครับพี่น้อง นี่แดดกำลังมาเนี่ยตั้งเลย พี่น้องเห็นบ่ ตะเว็นกำลังขึ้น ว่ากันใส่ตอนเช้าๆเลยนี่ นะครับ กรอกไข่เน่าใส่ทุกขวดเนาะ นะครับ โอ้ นี่บ่เมาก่อนซะบ่เนาะ บาดนี้เนาะ เอาเหม็นนะครับพี่น้อง นะครับ กลิ่นเหม็นที่เกิดขึ้นนี่คือก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับพี่น้อง เป็นการทำปฏิกิริยาระหว่างไฮโดรเจนกับซัลเฟอร์ หรือกำมะถัน ซึ่งอยู่ในไข่แดงนะครับ เป็นก๊าซที่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมักเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่ามันจะได้ใช้ก๊าซตัวนี้นะครับ เปลี่ยนก๊าซตัวนี้เป็นพลังงานในการเจริญเติบโตของเขานะครับพี่น้อง จุลินทรีย์กลุ่มนี้นะครับ กลุ่มสังเคราะห์แสงนี่เป็นจุลินทรีย์แบบใส่อากาศก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะครับ เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ประเภทที่ 3 นะครับพี่น้อง เติมไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ สองช้อนซะไปซะนะ จะให้หน่อยแท้ บ่แดงหัวมันดอกเหรอ แต่ว่าอย่าไปใส่หลายจนเกินเหตุเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หลายก็บ่แดงเด้อนะครับ เนื่องจากว่าอาหารแน่นเกินไป แต่แม่นบ้านเฮาก็คือกินหลายจนไปบ่เป็นมาเหอะ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็สู้ซก กินหลายจนท้องแตกตาย ต้องพอดีพอดีนะครับพี่น้อง ข้อสำคัญก็คือต้องหมั่นมาเขย่าบ่อยๆ กายไปสั่น กายมาสั่น เช้ายอก แลงยอก ค่ำยอก เดิกๆเด้ ยอกอยู่บ่ <laughs> ถ้าลุกมาทันก็ยอกได้เนาะ ต้องเร่งมือจังหน่อยพี่น้องนะครับ เพราะว่าสายแล้ว ได้ยินเสียงลูกค้าหาซื้อน้ำแข็งแล้วว่าซั่น อ่ะ เสร็จสรรพ ปิด เอาไปตากแดดไว้คือเก่าพี่น้อง ไข่เน่านะครับ ไข่เน่าเนาะ ปิดฝาให้สนิทเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้ก๊าซมันออกนะครับ แล้วก็ตากแดดนะครับ เพื่อให้เขาได้ทำการเกิดเชื้อนะ เกิดเชื้อแล้วก็แบ่งเซลล์ขยายไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าบ่มีหยังผิดพลาดนะครับ ก็ประมาณมื้อที่ 4 ที่ 5 ก็จะเริ่มฮู้แล้วว่าจะแดงหรือจะบ่แดงเนาะนะครับ เป็นการเพาะขยายแบบไม่มีหัวเชื้อพี่น้องนะครับ ใส่น้ำบาดาลนะครับพี่น้อง เพื่อป้องกันการเป็นสีเขียวของขี้ไคลน้ำหรือเกิดตะไคร่น้ำนะครับ อ่ะ จากนั้นก็ทำการเขย่า ตัวนี้คือบ่ทันเป็นจั่งใด คือโซ่สีอยากแดง หรือ โอ้ มันสะท้อนเสื้อ สะท้อนสีเสื้อ นึกว่าเขย่าสีแดง <laughs> คือสิปาฏิหาริย์เนี่ย <laughs> คือสิฝีมือ แต่ตอนนั้นก็เติมไข่ไปว่าหันแดงหรอก คือสิห่าวแต่หัวปีแท้เสียเด้นะ แต่ถ้าสีสะท้อนเสื้อเนาะพี่น้อง ตกใจเบิด อ่ะ เขย่า มีเวลาก็มาเขย่ามื้อละสองเที่ยวสามเที่ยวก็ได้นะครับพี่น้อง อ่ะ ฝนตกฟ้าฮ้องเอาเข้าฮ่มบ่พวกท่านว่า บ่ต้องนะครับพี่น้อง ฝนตกแดดออกก็อยู่ช่วงนี้แหละนะครับ อ่ะ เรียบร้อย <coughs> สำหรับการเพาะเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือโฟโตซินเทติกแบคทีเรียนะครับพี่น้องนะ ต่อไปก็มีแต่ถามมาลุ้นว่ามันสิแดงหรือบ่แดงเท่านั้นนะครับ เอา คลิปนี้คงจะฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ ช่วงว่างหันก็ห่างหายไปหลายมื้อหลายเว็นเนื่องจากยากนะครับพี่น้อง ยากนะครับ นับมื้อยิ่งยากเข้าไปเรื่อยๆ ยากอย่างที่บ่มีเวลา เนื่องจากว่าขวัญใจชาวทุ่งอยู่กับร้านค้านะครับพี่น้อง ลูกค้ามาบริการอุดหนุนดีดี บ่ได้เซาตีนเซามือนะครับ อ่ะ ก็จั่งใดก็หาเงินหาคำซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับเกษตรเฮาก็มีเวลาก็มาหาพี่หาน้องคือเก่าจั่งซี้แหละนะครับ คลิปนี้แหละเท่านี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ